แล้วเราถอด
นี่คือวิธีใส่
ใช่แล้วถอดน็อตแล้วล็อกด้านหลังมันจะมีตัวดันเข้าให้อยู่
อ๋อคล้ายๆลูกหมู
ใช่ครับเราล็อกเสร็จแล้วก็หมุน
ล็อกให้ตรงนี้มันล็อกก่อน
ใช่
แล้วก็ถึงจะขันออก อันนี้เป็น เลื่อยวงเดือน
ตัวล็อกออก
แต่ว่ามันก็มีตัวล็อกคล้ายๆลูกหมูอะใช่ไหม
ใช่ครับมีสองตัว เราประกบตัวนี้เข้าไปเลย ใส่ไปก็สอดจากด้านล่าง จะมีล็อกของเขาอยู่
อ๋อมันจะมีล็อก
ใช่แล้วเราก็ตัวนี้ประกบเข้าไป
อยู่ ประกบนี้ต้องมีด้านบนด้านล่างอะไรไหม
เอาตัวหนังสือขึ้นนะครับ
อ๋อต้องเอาตัวหนังสือขึ้นด้วย
แล้วล็อกตัวนี้เข้าไปอีกที
เป็นเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
คือทุกใบ
ใช่ครับ
ขึ้นกับฟันต่างกันแค่นั้นเอง
ใช่ แล้วเราก็ปกติกดด้านหลังเหมือนเดิมครับแล้วก็ขันเข้า แค่พอตึงมือพอนะ
แล้ววิธีเอียงองศาอะไรทำไง
เอียงองศาเอียงด้านหน้าครับ
อ๋อมีที่เก็บด้วย
องศาจะอยู่ตรงนี้เอียงได้สูงสุด45ครับเราหมุนออกก่อน แล้วก็ดึงจนสุดนี่คือ45องศา
แล้ว เอาใบเลื่อยขึ้นลงอ่ะ
ตัวไหนครับ
ใบเลื่อยมันมีเอาขึ้นเอาลงได้
ดันขึ้นลงตัวนี้ นี่เราดึงตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อก
ตัวเขาล็อกเนี่ยเหรอ
ใช่ครับเวลาเราปลดเราก็ดึงขึ้นแล้วก็กดลงแล้วก็ล็อก
อ๋อก็คือความสูงของใบเลื่อย
ใช่
โอเคครับ มันก็มีอยู่แค่นี้นะ
ใช่